เก้าฝนตกหนักเลย โอเคคงหลับกันหมดแล้วนะนี่ก็จะเที่ยงคืนแล้วใช่ไหม ครับก็ มาเปรียบเทียบนะครับยังไม่ได้แกะรีวิวนะเปรียบเทียบแพ็กเกจ นะครับระหว่างงานของ Super 7 กับงานใหม่ที่เพิ่งออกของ Mattel นะครับคือตัว He-Man และก็ Skeletor นะ สำหรับทางซ้ายนี่งาน Super 7 ที่ออกเมื่อปีน่าจะเป็น ปี2ปีที่แล้วนะแล้วตอนนี้น่าจะหมด จุดลายไปการผลิตไปแล้วนะฮะ ประมาณ 3-4 เว็บได้นะจำไม่ผิดแล้วทางนี้ก็เพิ่งออกนะครับแต่ว่าลงหลังแพ็คเขาบอก 2019 แต่ว่าเพิ่งขายเมื่อปี 2020 อาจจะติดช่วงโควิดมั้งเลยช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ น่าจะเห็นลายการผลิตในยาวเลยนะแล้วก็รวมถึง Mega Construx ด้วยนะสนใจอยู่ ตัวเล็กๆนะครับเป็นตัวต่อคล้ายๆเลโก้ นะ Mega Construx นะครับมี He-Man ด้วยก็จะมีออกมาอีก นะก็ตามเก็บกันไปนะตัวเล็กๆนะ ฟินทั้งหมดแหละนี่มาดูงาน Super 7งาน Super 7 อย่างที่พี่บอกนะครับดูตอนเริ่มจาก He-Man ที่พี่ได้มา คือไม่ต้องแกะแพ็คดูรีวิวก็คือส่วนใหญ่นะ ชุดมันจะไม่ค่อยจะติดนะหมายความว่าใส่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะดูแล้วแต่ทำมาสไตล์ของการ์ตูนฟิเมชั่น นะครับแล้วก็หน้าตาดู <laughs> แบบ นี่ฮีแมนเหรอเนี่ย นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ mini comic นะเป็นการ์ดมีประวัติตัวละคร จากการ์ตูนฟิเมชั่นสู่ จาก action figure นะครับสู่การ์ตูนของฟิเมชั่นที่ฉายนะ ครับ New นะ Master of the Universe He-Man นะครับ As seen on TV ก็เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ตรงนี้จะมีว่า Super 7 ชัดเจน นะคือไม่ใช่งานของ Mattel เพราะคนให้กำเนิดลาย He-Man and Master of the Universe ก็คือ Mattel นะครับอันนี้ขอลิขสิทธิ์มานะครับการ์ตูนข้างหลังก็สวยอยู่ He-Man สู้กับ Skeletor ประมาณนั้นนะมีออกมาในช่วงแรกก็มี 4 ตัวด้วยกันนะฮะตอนแรกก็อยากได้อยู่ฮอแดกนะแต่คงไม่เอาแล้วล่ะผมจะเอาของ Mattel ดีกว่า แต่ก็เก็บไว้2ตัวไว้ดู ครับมีตัวฮีโร่ตัวอะไรมาจะเป็นจุดขยับ 5 point คือจุดขยับ 5 จุดทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีลูกเล่นนี้อยู่คือ twist พูดง่ายๆขยับเอวแล้วจะต่อยได้นะเป็นลูกเล่นเหมือนของตัวเก่าของตัวเก่าเมื่อสมัยก่อนนู้นหลายสิบปีก่อนของ Mattel นั่นเองนะครับ 5 point นะตัวนี้นะครับที่ได้มาเป็น variant เป็นตัวหายากเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อว่า Skeletor มันเป็นแบบพิมพ์คือน่าจะเอา พิมพ์มาผิดไม่พิมพ์มาผิดเขาเรียกอะไรนะ วิธีการนะ ทางการพิมพ์นะครับคือเอามาชื่อมาผิดนะครับกลายเป็นชีรา จริงมันต้อง Skeletor นะ กลายเป็นชีรา most powerful woman in the universe <laughs> เท่านี้ชีล่าแหละชีล่าปลอมตัวเป็น Skeletor แหละ He-Man นะ He-Man Master Powerful Man in the Universe นะครับ แต่ว่างาน Skeletor พี่ว่าคล้ายๆ Filmation มาก แต่ว่านี่เช่นกันเนี่ยหลุดในแพ็คเลยนะครับคือตัวที่คล้ายๆเข็มขัดหรือว่าผ้าเตี่ยวเนี่ยหลุดในแพ็คมาเลย นะดูรีวิวของหลายคนก็หลุดใส่หลุดง่ายแบบ เป็นอะไรที่แบบลวกๆมากเลยจริง นะไอ้ที่มาก็เป็นการ์ดด้วยไม่ใช่ mini comic งานของ Super Seven นะครับ นะมีแค่ชื่อที่ผิดนอกนั้นก็ถูกต้องหมดข้างหลังก็เป็น artwork ของ Skeletor 1ไลค์ขอบคุณครับ0คน1ไลค์เว้ย <laughs> ก็มี twist นะครับคือขยับเอวชกได้นะก็ชอบอยู่ตรงนี้ นะฮะแต่ว่างาน Super Seven สำหรับลายนี้ พี่คงไม่เก็บเพิ่มนะครับก็ ที่ผ่านมาก็เก็บมาอย่างละคู่ตลอดนะ ถ้าเป็นงาน He-Man กับ Skeletor นะครับแก้ He-Man กับ Skeletor แต่สำหรับลายของ Mattel ตัวนี้คิดว่าน่าจะเก็บต่อ นะดูแล้วแบบเฮ้ย พอได้คู่นี้มาก็เลยต้องไปขุด2ตัวนี้มาเปรียบเทียบดูกันเลยแต่ว่ายังไม่ได้แกะแพ็คมาเปรียบเทียบคือ ตัวแพ็กเกจนะเรียกว่าตัวสินค้าดีกว่า นะครับแต่ว่าเจออะไรดีอะไรด้อยนะมาคุยกัน นะครับตัวนี้เป็น He-Man Master of the Universe นะครับ แต่ตรงหัวแพ็คจะเป็นNew for 20 ก็คือ New for 2020 นั่นเอง นะครับ6บวกอายุ 6 ปีขึ้นไปนะครับ Master of the Universe He-Man Master of the Universe Most Powerful Man in the Universe นะครับ แล้วก็ Modern Posing ก็คือสามารถโพสแบบท่าสมัยใหม่ได้นะ แต่ว่า เป็น Retro Play เอาไปเล่นแบบย้อนยุคนะ Retro นะครับเป็นจุดขยับนะดูรีวิวแล้วแบบโอ้ฟินจริงๆนะครับแล้วก็สามารถถอดชิ้นส่วนได้ แล้วก็มี mini comic จริงๆ อยู่มาให้ด้วย ครับเป็นงานของ Mattel นะ แต่พี่จำได้การ Mattel เก่าๆ จะเป็นสีแดงพื้นสีแดงแต่นี่เป็นพื้นสีขาว นะครับ งาน Mattel หนึ่งคนหนึ่งไลค์ผมครับ อันนี้เป็น He-Man มีเป็นลายนูนๆด้วยนะครับเนี่ยจะเห็นไหมล่ะ เป็นลายตัวนูนๆขึ้นมาด้วยก็สวยดี แล้วก็ใน wave แรกของเขานะ ก็อยากได้ทุกตัวเลยเฉพาะ wave แรกเนี่ย นะครับ ตัวที่ต่อไปอยากได้คือ Beastman ก่อนเลย แล้วก็ Man at Arms นะครับ ราคามันก็ไม่ใช่ถูกนะก็ค่อยๆหาไป นะครับ มีเหมือนกับ Twist Action แต่ไม่ใช่นะ ไม่มีนะ ขยับเอวได้เฉยๆ นะครับ จุดขยับเยอะขึ้นนะ งานของ Mattel นะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกล่องนี้กัน ก็ นะครับแพ็กเกจจากหัวเลยก็ Master คล้ายๆกันนะ ความสูงก็ใกล้เคียงกัน Most Powerful Man in Universe นะ เหมือนกันนะเรียนเป็นหัวแพ็คอะไรนี่เหมือนกับแบบเก่านะครับ แต่นี่เป็น New นะ นี่ New for 20 ครับ As Seen on TV อันนี้ไม่มี นี่เป็น Retro ตัวสินค้ามีคนละสไตล์ อันนี้เป็นสไตล์แบบคล้ายๆกับของเล่นที่ออกมาในสมัยก่อนนู้น แต่ตอนนี้แค่เป็นสไตล์ของการ์ตูน Filmation นะครับ ชุดเกราะก็จะไม่เหมือนกัน สีผิวเช่นกันนะนี้จะแบบตากแดดมากไปหน่อย <laughs> นะครับ แล้วก็คงจะท้องผูกด้วย <laughs> เราดูหน้าแล้วนะ ครับ แต่ว่าอันนี้นะ ดูหน้าตา เทียบกับตัวนี้แล้วเนี่ย หล่อขึ้นมาทีเดียว นะครับ นะก็ Mattel ต้นตำรับก็ทำเองไงนะ แล้วก็จุดขยับคงไม่เปรียบเทียบนะ เพราะดูในแพ็ค นะครับ แต่จุดขยับมากขึ้น แต่ว่าดูสวยน้อยลงไหม ก็โอเคนะ โอ้ stream หลุดนะครับ เว้ย ขออภัยยังอยู่กันหรือเปล่า ไปกันหมดแล้ว 2 ไลค์ผมครับ เมื่อกี้ถึงไหน ถึงไหน โอเค นะครับนานาแพ็คนะ As Seen on TV นะครับ Retro Play นะ ก็ ไม่ได้พูดถึงจุดขยับนะ ความสวยงามที่ให้ทางขวามากกว่าอยู่แล้วนะ มันหล่อกว่า นะฮะ แต่ว่าสไตล์อันนี้สไตล์สตูนฟิลเมชั่น นะครับเกราะเอาไปเปลี่ยนกันเล่นได้ไหม สำหรับตัวนี้เกราะก็ น่าจะใส่ยากหน่อยแต่ก่อนนี้น่าจะเปลี่ยนให้ตัวนี้ได้ นะครับใครอยากจะเปลี่ยนไหมล่ะ <laughs> นะครับ นะดูมองด้วยใจเป็นธรรมนะความสวยงามตัวนี้หล่อกว่าเยอะนะ เอานะนอกแพ็คนะครับก็ mini comic ข้างในก็เป็น mini comic จริงอันนี้เป็นการ์ด นะก็ไม่ว่ากันแต่ว่าพูดถึงความแข็งแรงของแพ็กเกจ นะครับตอนนี้เป็นกระดาษแข็งมาก นะครับแข็งมากๆสำหรับ Super 7 อันนี้ชนะไป แต่ว่าของ Mattel จะเป็นกระดาษอ่อน น่าจะเหมือนเมื่อสมัยก่อน เมื่อหลายสิบปีก่อนนะน่าเป็นพี่จำได้ว่าน่าจะกระดาษมันก็ไม่แข็งมาก นะครับคือลักษณะเอามาก็มาฉีกเล่นเลยประมาณนั้น นะแต่ถ้าใครเก็บก็ต้อง safe หน่อยแล้วกัน ส่วนมากจะมีการแบบแพ็กเกจงอหงิกอะไรกันมากที่สั่งออนไลน์นะแต่พี่ได้มาโอเคอยู่ นะครับ นะ มาพูดถึงเรื่องราคานะอันนี้ Super 7 ไม่มีคำว่า Mattel บนแพ็กเกจนี้เลย อันนี้ Mattel แน่นอน พูดถึงราคาตัวนี้ที่พี่ได้มาราคาก็อยู่ที่ 1,000 นิดๆนะครับ ก็ถือว่าถูกกว่าตัวนี้เยอะซึ่งตัวนี้ราคาพันกว่า 1,500 ขึ้นไปว่าง่ายๆนะครับก็แพงกว่าแต่ว่า ตัวนี้พันพี่ว่าแพงไหมพี่ว่ามันแพงไป นะครับแต่ตัวนี้ดูการแพ็กเกจเช่นกัน นะอันนี้น่าจะแพ็กเกจเหมือนกับสมัยก่อนนะถ้าพี่จำไม่ผิดตัวแรกมันจะไม่มีอะไรหุ้มห่อมานะครับก็คือมันแข็งไงจุดขยับมันแค่5จุดแต่ว่าตัวนี้จะมีการ ทำเป็นพลาสติก bubble รองมานะครับรองมาให้แบบ มันไม่เปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าอันนี้เจ๋งกว่านะอาวุธก็ใส่ถุงพลาสติกเหมือนกัน นะครับเหมือนกับสมัยก่อนเช่นกันนะครับถุงพลาสติกแต่ว่านี้จะมีการเอาถุงรองตรงนี้นะกันสีถลอกเพราะเขาไม่ได้หุ้มไง นะครับสำหรับการแพ็กเกจพี่ว่าของ Mattel ดีกว่า นะครับ ตรงนี้ที่เสียก็คือราคาแพงกว่าเท่านั้นเอง นะครับต่อไปมาดูเรื่องของ Skeletor กัน ครับ Skeletor พี่ชอบ Skeletor ตัวนี้ นะครับเพราะว่าสไตล์แบบการ์ตูน Filmation พี่ว่ามันสวยดีแต่ว่าการลงสีก็ ประมาณนึงนะมีเม็ดมีอะไรตรงนี้หน่อย นะแต่ว่าตัวนี้พี่ว่าสวย คือชอบมากกว่า เจ้าฮีแมนตัวนี้ <laughs> นะตัวนี้เป็นสไตล์ Filmation นะครับซึ่งเท้าเขาก็จะเป็นเท้าแบบเท้ามนุษย์นะ แต่ว่าสำหรับงาน Super 7 เนี่ยเท้าจะเป็นแบบ เท้าแบบของเล่นสมัยก่อนเลยคือเป็นเท้าเหมือนกับเท้าเป็ด นะครับก็เป็นอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้เท้านี้เท้ามนุษย์นะก็เจ๋งดี ครับสำหรับหน้าตาก็หน้าตาตัวนี้พี่ว่าสวย ครับแต่ว่าตัวนี้ก็หน้าตาแบบของเล่นเก่าแต่ว่านี้เพิ่มการ อ้าปากขึ้นมานะสำหรับตัวนี้นะ ครับแพ็คแต่แพ็คตัวนี้มันผิดนะครับจริงๆมันต้องเป็น Skeletor Evil Lord of Destruction เช่นกัน นะครับ As seen on TV Retro Play นะแล้วก็ Master of the Universe นะหัวแพ็ค ครับ Master of the Universe อันนี้เป็น Retro ไม่ใช่ New นะครับอันนี้เป็น New for 20 New for 20 New for ปี 2020 นั่นเอง นะครับ นะสำหรับ Skeletor พี่ชอบสไตล์นี้พี่โอเคแต่ว่า นะของดูดิหลุดมาจากแต่ในแพ็คเลย ดูรีวิวแล้วมันก็ไม่ได้ใส่ ดีแน่นหนาอะไรมันหลุดง่าย นะฮะ ก็มีการ์ดแถมมาการ์ดอันนี้ถูกต้องนะตัวของ Skeletor ในลายก็ประมาณนี้แต่ตอนนี้จะมีกลไก twist waist หรือว่าหมุนขยับเอวชกได้เป็นคล้ายๆกับ ไม่คล้ายๆเป็นลักษณะแบบเดียวกับของเล่นก่อนยุคเมื่อหลายสิบปีก่อน ของ Mattel ที่ออกมานะฮะ ลายก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ภาพวาดก็สวยสวยอยู่ ครับมาดูหลังแพ็คของงาน Mattel กัน นะภาพนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลักษณะนูนต่ำๆด้วยนะ พี่ว่า สวยนะ พูดง่าย นะครับงาน Mattel ดีกว่าทุกอย่างถ้าให้เลือกก็เอา Mattel นะฮะแต่ว่า ที่เก็บมาแล้วพี่ก็โอเคสำหรับ Super 7 พี่ก็คงเก็บแค่นี้ นะครับสำหรับงาน Super 7 นี้นะ เอาแค่ แต่ว่ามีความอยากจะแกะมันออกมาเล่นไหมไม่เลย ไม่เลยนะไปซื้อมาเมื่อ2 ปีก่อนก็เก็บมันไว้อย่างนี้ตลอด แต่ตัวนี้อยากมากเลย แกะมาขยงขยับใส่นั่นใส่นี่แต่ว่า ขอเก็บไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเขาก็รีวิวกันไปเยอะละ นะพี่ก็ขอเก็บนะต่อไปอาจจะจัดเป็น Battle Cat นะครับหรือว่า Battle Cat ในหลังแพ็คนี่ไม่มีโฆษณาไว้ แต่ว่าตัวที่อยากได้คือผู้ร้ายชอบตัวร้ายก่อนนะอยากจะได้ Beastman ก่อน ตัวต่อไปก็น่าจะเป็น Man at Arm นะครับ แล้วก็คงจะเป็น Evil Lyn แล้วก็ค่อยเอาทีล่านะแล้วแต่นะ แต่เบื้องต้นอยากได้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ก็ยังไม่เห็นใครลงขายนะครับ แต่ว่าได้มาสองตัวนี้มาก็ถือว่าฟินแล้วครับ เป็นการเริ่มต้นนะฮะอย่างที่พี่เก็บมาก็เก็บเป็น He-Man กับ Skeletor มาก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ฝากไว้นะ ใครสนใจงาน คือตัวเก่าที่ออกเมื่อ30น่าจะ30ไหม30กว่าปีแล้วล่ะ30ถึง40ปีมันไม่ถึง40หรอกนะพี่อยากได้ไหมตอนนี้พี่ไม่อยากได้ละเพราะว่ายางมันก็เปื่อยนะครับดูก็เมื่อเคยเล่นมาแล้วเคยเล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วตอนนี้อยากได้นะเทใจไปทางนี้นะฮะอยากได้อยากจะจัดมันต่อไปนะขอให้มันอยู่ยาวๆหน่อยละกัน แล้วก็ดูช่องหนึ่งจำช่องของใครที่จำไม่ได้ รู้สึกว่าจะมีเป็นลายตัว6นิ้วออกมาใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นรูปเงาเงาก็น่าจะถึงเป็นปีหน้าเลยครับ ก็อีก3เดือนก็ปีหน้ารอดูกันต่อไปนะว่า Mattel จะรุกหนักแค่ไหนนะครับสำหรับ Master of the Universe นะเอาดูต้นตำรับมาทำเองดีกว่านะครับเท่านี้นะครับก็ไว้แค่นี้แหละ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye. ยังไม่หยุดเลย